ทางน้องหลาออกมาเปิดใจเนาะบางเทื่ออาจสิพบพ่อหนุ่มทางใดหรือว่าเมืองนอกบ่ต่างประเทศบ่ทางใดก็ตามน้องหลาเนาะบางเทื่อเพิ่นถึกอกถึกใจเฮานี่ก็ อ่าบางเทื่อเพิ่นได้ช่วยครอบอ่าช่วยเหลือครอบครัวเฮาเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะทางน้องหลาก็มีทางติดต่ออยู่บ่น้องหลา
มี
มีเฟซ
เล่นเฟซเล่นได้
ไลน์
โดย
เฟซไลน์แจกได้เบิดบ่
โดย
โอ้โอเค
สบายดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุพนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้อง พังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel เด้อเนาะมื้อนี้เนาะก็เลยเดินทางมาทางวัดศรีบุญเฮืองพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาหาสาวโสดหน้าใหม่อีกแล้วมื้อนี้เนาะสาววาสนากะมาหาแต่สาวโสดหน้าใหม่แห่ทางหนุ่มๆ เอฟ ซี แหละเนาะสิได้พูดคุยโอ้ลมหรือว่าได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันเนาะว่าเป็นแนวใดสาวโสดหน้าใหม่สวยงามอยู่บ่เนาะสาวดาวเฮานี่เนาะเป็นจังใดกะเข้าไปหาเพิ่นแล้วก็ ถามความเป็นอยู่เป็นมาหรือว่าเพิ่นนี่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า เคยมีครอบครัวมาก่อนหรือจังใดก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางสาวโสดเด้อเนาะก็สิเข้าไปโอ้ลมสัมภาษณ์พร้อมๆกันจังสิได้ฮู้ไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าเข้าไป ก่อนอื่นสวัสดีกับลืมเนาะขอกำลังแห่งใจจาก เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง YouTube สวัสนาก่อนจะได้เข้าไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นเนาะแล้วก็รอจองหัวใจกันได้ถ้าผู้ใดสนใจสาวโสดเฮาสิงามซำใดก็ รอจับจองหัวใจขึ้นเด้อเนาะพาเข้าไปสัมภาษณ์ขึ้นพร้อมๆกับสาวาสนาตอนนี้สบายดีเด้อี
โอ้ยสบายด
เนาะ
เนาะ ทางอา
มาครั้งแรกครั้งทำบิดเนาะ
แม่นทางสบเองก็สิขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะล่ะเนาะชื่อว่าจังไดเนาะ
ชื่อเมเนาะ
ชื่อเม
โดย
อายุจักปีก่อนเนาะล่ะ
น้องเมย์
สิบแปด
สิบแปดปีโอ้ยมีแต่ผู้สาววัยใสเนาะ
นี่เลยไปนั่นแต่
แม่
เออเธอ
ว่าหัก
เป็นตาแพงนะ
สิบแปดก็มีแต่คนหุ่นใหญ่อวบๆเนาะ
แม่ อ่าเป็นจังได๋น้องล่ะทางอ่าทางเอื้อยก็สิขอเข้าเรื่องเลยเนาะ ทางน้องหลานมาในมื้อนี้ก็คิดอยากเปิดใจบ่
โดย
เออเปิดใจ เปิดใจหาอา
ต้องทำใจโทรศัพท์ของแท้
คู่ บ่ <laughs> เปิดใจหาคู่ชีวิตหรือว่าหาคนคุย
หาคนคุย
หาคนคุยก่อนเนาะ
คุยก่อน
อืมแต่เขามาเป็นคู่ชีวิตสั้นว่าสั้นซะ <laughs> เออถ้าน้องหลากับแบบว่าอ่า
มาเลยกินแรก
ปัจจุบันนี้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังล่ะ
เฮ็ดเวียกโรงงาน
โรงงานหยัง
โรงงานตุ๊กตา
โรงงานตุ๊กตาโอ้ไปนี่หลายปีแล้วบ่
หาก็ได้ปีเดียว
มาก็ได้ปีเดียว
โดย
เงินเดือนนี่โอเคอยู่บ่น้องล่ะ
เงินเดือนสองล้าน
เงินเดือนสองล้านโอ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าเฮามาหาค่าอยู่ค่ากินก็ประมาณฮอดบ่ล้าน ได้อยู่บ่
ฮอด
ได้อยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าก็ต้องส่งเสริมแบบว่าให้พ่อแม่เนี่ยเนาะ ไปไปทุกมื้อบ่น้องล่ะ
ไปทุกมื้อ พักแต่วันอาทิตย์
โอ้วันอาทิตย์ต้องพักแบบทั้งน้องล่ะอยู่แผนกหยังซะเฮ็ดงานตุ๊กตาน่ะ
แผนกผลิต
ผลิตแบบใดมันมีแบบใดแหน่
ผลิตเกี่ยวกับประกอบเนาะล่ะ
โอ้โอ้โอ้แบบประกอบอันนี้คือทางเฮาบ่ฮู้เนาะก็เลยบ่จักประกอบ <laughs> เอ๊ะก็ถือว่าโอเคน้องล่ะเนาะ ก็คือทางน้องล่ะก็เลยมื้อนี้ก็เลยหยุดเนาะเป็นวันอาทิตย์เนาะ
โดย
อืมก็เลยอ่าออกมาให้ทางเอื้อยสัมภาษณ์ก็คิดว่าเปิดใจหาคนคุยคนโอ้คนลมเนาะ
โดย
เอ่อคิดทางนอกก็มีสเปคอยู่บ่เป็นของตัวเอง ผู้บ่าวนี่มีสเปคเป็นของตัวเองอยู่บ่
มี โดย
แนวใดมักแบบใดผู้บ่าว
มักคนเป็นรุ่นอ้าย โตใหญ่กว่า
โอ้เราต้อง
สูง
สูงกว่า
โดย
น้ำหนักอ่าน้ำหนักหรือว่าความสูงของน้องหล่ะเท่าใดจ๊ะ
ความสูงร้อยห้าสิบห้า น้ำหนักเราบ่รู้
โอ้ เออน้ำหนักบ่ฮู้บ่ได้ติดเนาะฮู้แต่อ่า
โดย
ความสูงเนาะน้องหล่ะเนาะ
เลย
เราต้องเอาอ่าเพิ่นใหญ่กว่าหรือว่าเมตรหกสิบห้าบ่หรือว่าเมตรเจ็ดสิบนั่นล่ะเนาะ
เลย
ทางเราก็ต้องมักแบบว่าเพิ่นเป็นผู้นำหรือว่าเพิ่นเป็นรุ่นอ้ายเนาะ
โดย
รุ่นอ้ายนี่ประมาณจักปีขึ้นไปน้องละ
โอ้
เอาซาวขึ้นไป
เช้าขึ้นเนาะ
อ๋อเอาซาวขึ้นไป
โดย
ฮอดหกสิบห้ารับได้บ่น้องละ
ได้
คันว่าซาวซาวขึ้นไปนี่ทางเฮานี่คือสิบ่ค่อยมีดอกทางอ่านี่เฮาเนาะ
หนุ่มๆน้อยบ่ค่อยมีน้องละ
ส่วนหลายประมาณสามสิบขึ้นไปน้องล่ะ
มีแต่สามสิบห้าขึ้นอัน
สามสิบห้า
เอฟ ซีทางอันเขาเอื้อยนี่เนาะ
เนี่ย
โดย
ก็เว้าบ่ได้
ว่าวัยรุ่นบางเทื่อเพิ่นก็ บ่ได้เบิ่ง YouTube เนาะหาเองก็ได้แบบนี้นะเพิ่นยังน้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าอายุซาวปีนี่ก็ถือว่าน้อยจังล่ะเอ้ยเราต้องเอาอายุสามสิบกว่าเด้อขึ้นไปเนาะ
แม่น เพราะว่าอาจสิส่วนนั้นก็บ่ค่อยมีเนาะ
หก แม่นบ่ซ่องมาก็คือเพิ่นจะได้ฮักเราเด้แต่ว่ารุ่นซาวปีนี่ยัง
แม่น
ยังรุ่นเดียวกันอยู่
เป็นเด็กน้อยได้สิผิดเถียงกันก็โอ้ยก็ถือว่ายากเลยเนาะ <laughs> เออ
<laughs>
เนาะก็ถือว่าทางน้องหล่ะก็
หนุ่มฟังไรก็ได้ว่าน้องละ
โดย
ฟังไทยฟังลาวก็ได้เบิด
โดย
แต่ตอนนี้น่ะบ่ได้เคยคุยไผบ่น้องละ อะบ่เคยคุยผู้ว่าอย่างเลยบ่
บ่ บ่มี
อืมบ่เคยมีเนาะ
ก็คือหน้าที่ที่ทางน้องเพิ่นบ่ได้อ่าอิหยังที่น้องหล่ะเพิ่นบ่ได้มีคนคุยก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นเป็นอัน ยังมีแต่ไปเฮ็ดงานสวัสดเอ้ย
เห็นงานอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็พึ่งกระดังสิใหญ่นี่เนาะ
แม่น
น้องหลาเรียนจบมใดก็
ม. สี่
จบมสี่เนาะ
อ๋อ
โดย
มห้าก็บ่จบซ้ำ สาเหตุจั่งใดคือบ่เรียนต่อ
พ่อแม่บ่มีเงินส่ง
เออพ่อแม่บ่มีเงินส่ง
ก็ยังดีนะน้องเพิ่นก็ได้วุฒิการศึกษามสี่อยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าคือทางน้องหล้าก็คือ แต่ว่าคือทางน้องหล้าก็คืออัน อยากเรียนต่อบ่ บ่บ่เรียนแล้วแม่นบ่
บ่
<laughs> แต่ว่า
มีแต่หาเงินทำงานเนาะ
แต่ว่าพออ่านได้เขียนออกติน้องหล้า
อืม
เออ
ไปสร้างครอบครัวต่อไปเนาะ
โดยก็ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
โอ้ย
<laughs> เนาะก็ถือว่าโอเคเออ ก็เลยเฮ็ดงานทั้งน้องก็แบบว่าคิดอยากไปหาเงินอยู่ไทยอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
เออ คิดอยากไปหาอยู่เนาะ
โดย แต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
แต่ อ่า
เนี่ยปัญหาก็มีแต่แบบบ่มีเงินเฮ็ดบัตรการคือเงินเดือนได้ประมาณล้านสองล้านนี่คือความหมายมันก็แบบว่า เราอยากเรียนอยากอันอยากเฮ็ดบัตรแต่ว่าเงินน้อยเด้เนาะ
บ่พอกินเนาะบ่พอใช้
บ่พอแม่นคือเงินเดือน
ใช้จ่ายหลายกว่า
แม่นเราต้องมาใช้จอกใช้จ่ายในภายในครอบครัวอีกเนาะ
โดย
แต่ว่ารถเพิ่นมาเอาทุกมื้อบ่น้องล่ะ
แม่น
แล้วตอนแลงจักโมงมาฮอดเรือนนี่
หกโมงเจ็ดโมง
หก โอ้หกโมงเจ็ดโมงพู้น
แม่น เพื่อฮอดอยู่สวรรค์
เออ เนาะตอนเช้าเลยจ้ะตื่นจักโมงอะ
เออ
หก
หกโมงเข้าไปนะหรือว่าไปเฮ็ดงานลงไปเฮ็ดงานนี่
แม่น ออกไปลัดรถหกโมงสามสิบ
อืมเป็นแบบนี้ทุกมื้อ
แม่น
โอ้ยเนาะยืนบ่คือนั่งน้องล่ะเฮ็ดงานนี่
นั่ง
นั่งก็ถือว่าโอเคแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
คันนั่งหลายก็บ่ได้อีก
<laughs>
<laughs> ต้องเที่ยว
งานนั่งงานยืน
แม่น
งานยืนก็ยืนอย่างเดียวได้ดังล่ะถึงบ่ได้นั่งเลย
แบบคืองานนิคอนทางน้องหลาก็เคยเข้าบ่
บ่
บ่เคยเข้า
เพิ่นบ่เข้าเพิ่นบ่เอาคนบ่ลงล่ะเพิ่นบ่ลองเข้าเบิ่งจังได
อืม
มันอยู่ใกล้เลยน้องล่ะ
เนาะ
อ่ะเพิ่นก็ชินอยู่พุ่นน่ะเคยเข้าพุ่นน่ะเนาะ
โดย มันมันก็ถือว่าง่ายเนาะเออ
โดย
โดยก็คือว่าทางน้องหลาก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ในครอบครัวนี่
เฮ็ด
ได้ข้าวหลายบ่แต่ละปีนี่
ได้สามสิบ
โอ้คือได้น้อยแท้น้องหล่ะ
นาทุ่งเดียว
โอ
พอกินอยู่ว่าน้องล่ะ
้
บ่
บ่คุ้มเนาะ
คุมื้อนี้ก็ซื้อ
โอ
อืม้เดี๋ยวนี้ก็ซื้อกินว่าเดี๋ยวนี้นะ
ต้องซื้อข้าว
โดย
อืม
นั่นแหละสาเหตุ
ครอบครัวมีจักคนน้องล่ะ
มีน้องสามคน เราเป็นเอื้อยกก
เจ้าเป็น โอ้
ลูกกกแสดงว่าพ่อแม่เพิ่นนี่ก็ยังหนุ่มอยู่ซั่นเนาะ
เนาะ อันนี้แหละสาเหตุที่ว่าทางน้องหลาออกมาเปิดใจเนาะบางเทื่อเราอาจสิพบพ้อหนุ่มทางใดหรือว่าเมืองนอกบ่ต่างประเทศบ่ทางใดก็ตามเนาะเนาะบางเทื่อเพิ่นถูกอกถูกใจเรานี่ก็ อ่าบางเทื่อเพิ่นได้ช่วยครอบอ่าช่วยเหลือครอบครัวเราเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะทางน้องหลาก็มีทางติดต่ออยู่บ่เนาะ
มี
มีเฟซ
เล่นเฟซเล่นได้
LINE
โดย
เฟซ LINE แจกได้เบิดบ่
โดย
โอ้โอเคก็ทางเราก็สิได้เอาเฟซหรือว่า LINE ทางน้องเพิ่นเนาะสวัสดเนาะ
เพราะว่าบางเทื่อเขามีได้กับว่ามีบ่มีกับบ่มีพอออกอากาศบางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นมักทวงได้เสมอ
แม่น
บัดแล้วบัดไปแจกแต่เพจหรือบ่แจกแต่ไลน์บัดนี้บางทีก็
แม่น
บัดเปิดในคลิปคือมีเพจอยู่ว่าซั่นนะอ่าบางเทื่อเว้าได้บัดบ่มีเนาะก็ต้องเว้าตามความเป็นจริงเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น แม่น แม่นก็คือสองมาก็คืออ่าบางบางคนเนาะ
โดย
เอฟ
โดย
ซี เบิ่งแต่คลิปที่แปดเดือนที่แล้วก็มาขอเฮายอมเด้อตัวนี้เนาะบ่แม่นคือแม่นเพิ่นปิดใจแล้วเพิ่นมีครอบครัวแล้วแบบซี้ก็บ่ได้
เพิ่นปิดใจปิดหยังไปเนาะต้องเบิ่งสุ ต้องเบิ่งในภายในเดือนนี้นะมีโอกาสเนาะถ้าเบิ่งคลิปลนไปแล้วก็แบบก็ปิดใจน้องหลาเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย
อันนี้ก็คือทางน้องหลาก็พร้อมแจกเฟซแจก LINE เนาะแต่ทางเราก็สิเอาเฟซเอา
โดย
LINE บางเทื่อ เอฟ ซี ทางลาวเราก็หลายอยากได้เบอร์ WhatsApp บางคนเพิ่นก็บ่แจกเบอร์ WhatsApp เด้แจกแต่เฟซแต่
แม่
LINE เนาะ
โดย
อืม
ส่วนหลายทางที่มาเนาะก็บ่ค่อยได้เอาเบอร์
แม่น
นิ่งๆเป็นดักเนาะ
แม่น
แม่น เบอร์นี่สิบ่ค่อยมีเนาะ
อืม
บ่ได้ค่อยเอา
เออ
<laughs> เอ้อตอนน้องหลาข้าวกินน้ำแล้วบ่โยนเลยไอ้เสิร์ช <laughs> ตอนข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหลาข้าวเช้ากินแล้วบ่
<laughs>
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
กินกับข้าวปุ้น
เลย
กินกับพุ่นเนาะ
จังพอจังว่าหุ่นเพิ่นจังว่าสวย
เลย
จังเฟี้ยว
เป็นเส้นเลยเนาะ <laughs> เป็แม่น้องหลาสมมติว่าหนุ่มๆมาหักมาแต่งมาขอแล้วน้องหลาเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ไทยไปอยู่หยังเพิ่นก็ได้ว่าไปอยู่
<laughs>
อันนี้ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เรื่องอนาคตเนาะ
ว่าสิไปได้หรือบ่เนาะ
โดย โดย
เราก็ยังบ่รู้เนาะ
ต้องเบิ่ง ถามพ่อแม่เนาะ
โดย
อืม สิ่งสำคัญก็ต้องถามพ่อแม่ก่อนเนาะ
ให้เพิ่นตกลง
อืมเพราะว่าเราสิปุบปับไปแล้วก็บ่ได้เนาะบางเทื่อคือหนุ่มๆเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยากมาลิ้นมาหัวมาเที่ยวน้องหล่าก็สามารถรับเพิ่นได้บ่อู้ยังไง
มาได้
มาได้อยู่เนาะ
ยินดีต้อนรับเนาะ
ก็ต้องบอกล่วงหน้าก่อนเนาะต้องลองก็เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเด้
แม่ทางว่า
<laughs> เอ้
อืม
โดยยุงก็หลายเดือนน้องเนาะครบตัดตัด
อือฮึ เพื่อนน้องหลาเองบ่นี่นะ
บ่ยุงหลายโตแรงเดะ
เออ
เพื่อนขึ้นเอง
โดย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 
นั่นแหละถ้าหนุ่มๆยังมาเล่นก็มาเล่นเนี่ยเนาะ
บัดนี้ทางน้องลาก็คือเว้าแหละเนาะ อืมสเปคเพิ่นก็คือเว้าแหละตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะสวัสดเนาะ
โดยโดย
เออทางน้องเพิ่นก็เป็นคนเว้าบ่เก่งแน่
แม่น
สมมุติว่าได้โอ้ได้ลมแล้วก็การมันมีคนถึกอกถึกใจทางน้องก็สิยอมแบบปิดคลิปบ่ปิดใจอยู่บ่กับเพิ่น
โดย
ปิดเนาะทางน้องลาก็เลยแบบเปิดใจครั้งแรกที่ในมื้อนี้นะ
แม่น
อายอยู่บ่อายกล้อง
อายอยู่
บ่อายดอกเนาะ
ต่อมาต่อไปก็สิ้นแหละเนาะ
คนงาม แม่นทางเอื้อยก็สิมาอัปเดตให้ทางหนุ่มๆเบิ่งเป็นอ่าเป็นแต่ละ ระยะเนาะสวัสดีเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
แต่แต่ เอฟ ซี เพิ่นขอร้องมาเนาะหรือว่าให้ไปอัปเดตให้แน่หรือว่าจังใดอยากฮู้ความเป็นอยู่เป็นมาเนี่ยเนาะ
คือยุงหลายเนาะอยู่นี่
หรือว่าเพิ่นสั่งปิดใจเลยก็เอ้ยก็สิได้มาปิดอยู่ได้นี่
อืม ทางน้องหลาไปเฮ็ดงานแบบนี้เนาะไปเฮ็ดเฮ็ดงานแบบนี้ช่วงแล้วทางอ่าหนุ่มๆเพิ่นแบบว่าเพิ่นทักแชตมาแบบนี้ทางน้องก็มีเวลาโอ้ลมเพิ่นอยู่บ่ซั้นน้องหล่ะ
<laughs>
บ่ ส่วนหลายก็มีแต่เลิกงานมาจั่งได้ลม เราบ่มีเวลา
โอ
อื้ม
ถ้าว่าหนุ่มใดสนใจทางอ่าน้องเพิ่นก็ต้องเข้าใจตอนนี้เด้อเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโรงงานแหน่ เพิ่นสิหาเวลาว่างก็คือตอนเพิ่นเลิกงานประมาณตอนกลางคืนนี่ก็จักโมงสินอนน้องล่ะ
แปดเก้าโมง
แปดเก้าโมงก็มี
ประมาณช่วงนี้ว่างเนาะ
แม่นก็มีโอกาสได้ลมอยู่หรือว่าตอนไปเฮ็ดเวียกแต่หกโมงเช้านี่สามารถลมได้เนาะเพื่อฮอดโรงงานแปดโมงก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ลมน้ำเดียวน้ำอย่างไปนี่น้อยน้องล่ะไปสิร่มหลายก็อายมื้อได้นั่งรถหลายคนเนาะต้องแชทเราเนาะ
แม่น คิดฮอดเด้อเด้คิดฮอดเด้ว่าซั่นติ
ฮอดอ้ายยี่ฮอดเจ้าก็บ่ได้เด้อน้องล่ะเนาะ
ทางสวัสดิ์ฝากประสบการณ์มาน้องล่ะเพิ่นก็เลยว่าความจริงเพิ่นมาให้ฟัง เพิ่นชาวเพิ่นก็เคยเป็นสาวโรงงานเด้อืมเพิ่นเลยลมผู้บ่าวเพิ่น ก็บ่เป็น
นั่นแหละเพราะฉะนั้นน้องหลาก็มีแต่ว่าหาโอเวลาบอกเพิ่นว่างกับว่าบ่ว่างเนาะ
โดย
เวลานั้นก็ตอบเพิ่นนำเพิ่นสิว่าจังเทื่อก็เอ้ยแชทไปเป็นหยังคือสาวโสดบ่ตอบบ่หยังทันทีก็ ก็เบิ่งคลิปให้จบจังสิฮู้เนาะ
แม่น
แม่น
เทื่อเบิ่งบ่จบก็ว่าผู้สาวบ่ตอบ
แม่นอันนี้สาเหตุที่ว่าทางน้องหลาเพิ่นอาจสิตอบช้าแหน่หรือว่านานตอบก็ญ้อนเพิ่นเป็นสาวโรงงานเด้อเนาะก็ต้องเข้าใจเพิ่นว่าพักเบรกพักเบรกนี่น้องหลาพักตอนเที่ยงนี่จักจักนาทีซะพักผ่อน
โดย
สิบนาที
กินข้าวนี่ได้
มันก็
กินข้าวหาชั่วโมงหนึ่ง
เออใครอยู่ซะโอ้ยแต่ว่า
เนาะ
กินข้าว
คือมื้อหนึ่งนี่เพิ่นให้แบบพักพักอ่าหยังก็พักผ่อนอีหยังนี่
ทักบิ
พักเบรกนี่จักจักจักเทื่อ
จักเทื่อ บ่ฮอดคำ
สอง
ช่องเถื่อโอ
อืม้
สิบนาที
ไป เสียสิบนาทีเนาะ
สิบนาทีก็คือว่าบ่ได้มีเวลาตอบแชทดอกซ้ำนั่นนะเธอก็หิวกินน้ำกินในกันแล้วเข้าห้องนอนห้องน้ำก็เข้างานเนาะน้องละ
แม่น ว่าบ่ได้เลยเบิ่งเทื่อมีหนุ่มๆอยู่ฝั่งไทยเนาะสาวาสเนาะเพิ่นอาจสิอ่า
คือว่า
ทราบแหละเพิ่นว่าอ่าให้เอ้อให้น้องหล่าอันไปหาเงินอยู่ไทยทางหล่าก็สามารถไปได้เนาะ
โดย
ต้องเฮ็ดบัตรก่อนเนาะน้องหล่าเนาะ
เลย
แม่น
โอ้ยน้องยงกับครบ <laughs>
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ เฮ็ดงานโรงงานก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วเนาะอันถ้าเฮาอันผืนกฎระเบียบก็เพิ่นได้ออกเนาะน้องล่ะ
แม่น
แม่น
โดยเนาะบ่แท้ยุงลายเลยมื้อนี้น้องหลายเนาะ ได้สาสาวะเจ้าสิทานยังน้องเพิ่นอีกสาวะ
อืม
นั่นแหละมีแต่ว่าเอาเพจออนไลน์เมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆเนาะ
ก้นข่อยเป็น โดยโดยแม่นละ
ถ้าหนุ่มๆสนใจก็มีแต่ทักเพจทักไลน์ทีมงานเฮามาจะได้แจกเพราะว่าจะทางคอมเมนต์นี่ก็บอกหลายเทื่อแล้วเนาะ
แม่นทางคอมเมนต์ทางสิบ่แจก
บ่ให้ทักมาขอแต่เพิ่นก็ยังขออยู่บ่เซาหรือว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบบ่เนาะ
โอ้ย
สาวว่าก็สิได้อันบอกชีไปตรงนี้แหละว่าเหมือนว่าขอทางอันคอมเมนต์นี่บ่ตอบบ่ให้เนาะ
แม
โดย่อยากได้ทักมาเอาส่วนตัวกับทีมงานเฮาได้เนาะ
น อืม
ทักมา
โดย อ่าๆสทางชะเมยกะกับทีมงานก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงไปเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปในอ่ะสบายดีน้องล่ะโดยสีบายดี
โดย สบายด
โดยสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับทางน้องเมย์ขึ้นไปที่เรียบร้อยน้องเมย์ขึ้นอายุสิบแปดปีสาวโรงงาน กระตุกกระตาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องสาวแบบขึ้นก็ถึงอายุน้อยแต่หุ่นใหญ่หุ่นอวบเนาะถือว่าน้องขึ้นก็ดีใสเรียบร้อยโอเคดีพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหนุ่มๆท่านใดมักสาวโรงงานหรือว่าสาว เรียบร้อยบ่ค่อยเว่าค่อยจาพ่อปันใดก็ ทักทายเขามาขึ้นก็มีเฟซมีไลน์พร้อมแจกเด้อเนาะถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทัก เพจทักไลน์สวัสนามาหรือว่าทักทางพุทธแอปก็ได้เนาะแต่ว่าหากทาง สายตรงสวัสนากับบ่ฮู้ว่าสิแจกให้แนวไรพ่อแม่พี่น้องเนาะบางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าสิส่งให้ไปแนวไรก็เลยบางเทื่อก็บ่ได้แจกพ่อแม่พี่น้องทางเบอร์เนาะ ก็พยายามที่เข้ามาทางไลน์ให้แหละเนาะถ้าให้บ่เป็นก็ พื้นพยายามอะไรพ่อแม่พี่น้องไอ้ถ้าเป็นเนื้อคู่กันแท้ก็คงสิได้เข้ามาได้ถ้าบ่เป็นเนื้อคู่กันก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่ซ้ำนั่นแหละ เป็นจังไรก็เป็นกำลังใจให้เท้าโสดเนาะให้เจอเนื้อคู่ไวๆหรือว่าทางหนุ่มๆก็รอมาจองหัวใจได้เนาะทางเพิ่นกับเปิดไฟเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนาะ โดยสาวาสนากสิชอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะเบ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ